สวัสดีครับ ผม Aroon C ฝึกพูดภาษาอังกฤษที่เป็นคำศัพท์และตัวอย่างประโยคใน EP 3 นะครับ วิดีโอทำขึ้นมาเพื่อการฝึกพูด มาดูประโยคแรกนะครับ A smile is a cost-free investment. A smile is a cost-free investment. รอยยิ้มเป็นการลงทุนที่ไม่มีค่าใช้จ่าย ก็ตรงตัวนะครับ การยิ้มไม่ต้องลงทุนอะไร แต่ว่าให้คุณค่ามากมาย A smile ก็คือรอยยิ้มหรือการยิ้มนะครับ is a cost free cost free ก็คือไม่มีค่าใช้จ่าย investment แปลว่าการลงทุนนะครับ คือการลงทุนที่ไม่มีค่าใช้จ่าย ก็แปลว่าไม่ต้องลงทุนอะไร แค่ยิ้ม ต่อมาครับ Friendship should be made with a sincere smile. Friendship should be made with a sincere smile. ควรสร้างมิตรด้วยรอยยิ้มที่จริงใจนะครับ คือเวลายิ้มต้องยิ้มที่ออกมาจากใจ หมายความว่าเราต้องมีความรู้สึกดีๆ แล้วยิ้มออกมานะครับ การสร้างมิตรเนี่ยก็เป็นวิธีที่จริงๆแล้วมันก็ต้องออกมาจากใจของเราด้วยนะครับ Friendship ก็คือการสร้างมิตรหรือมิตรสัมพันธ์ should be made with a sincere smile. Sincere smile ก็คือยิ้มที่จริงใจนั่นเองนะครับ sincere แต่ถ้าเกิดเรายิ้มที่ไม่ได้ออกมาจากความรู้สึก มันก็จะกลายเป็นยิ้มแห้งๆเนาะหรือฝืนยิ้ม ต่อมาครับ Being mindful will prevent us from getting lost in our desires. Being mindful will prevent us from getting lost in our desires. การมีสติจะทำให้เราไม่หลงไปกับกิเลสนะครับ คือไม่หลงทางไปหากิเลส ซึ่งอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับหลักของในตัวของคนคนนั้นนะครับ ว่ามีความมั่นคง มีความแน่วแน่ ที่จะไม่ไปในทางที่ไม่ดี Being mindful ก็คือการมีสติ will prevent ป้องกัน การป้องกันก็คือการไม่ให้ตัวเราเนี่ยหลงทาง prevent us us ก็คือเรา from getting lost จากการหลงทางนะครับ ต่อมาครับ Don't talk to him and distract him. Don't talk to him and distract him. อย่าพูดให้เขาเขว คือจะมีคนที่มาชักชวนเรา โดยเฉพาะเพื่อนเพื่อนเรานี่แหละนะครับ ถ้าเพื่อนดีก็จะชวนไปในทางที่ดี แต่ถ้าเพื่อนไม่ค่อยดีก็จะชวนไปในทางที่ไม่ค่อยดี ให้ทำอะไรที่ไม่ดี Don't talk to him and distract him. Don't talk to him ก็คืออย่าคุยอย่าพูดกับเขา and distract him ก็คืออย่าให้เขาเขวประมาณนี้นะครับ Distract ก็คือเขวทำให้เขวหรือทำให้วอกแวก แต่ถ้าคนที่ถูกชวนมีความแน่วแน่ มีความคิดดี มีความตั้งใจดีนะครับ เราก็ไม่ตามเข้าไป เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญก็คือสติหรือปัญญาของคนคนนั้นด้วย Every job requires carefully. Every job requires carefully. งานทุกอย่างต้องการความรอบคอบนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องตระหนักนะครับ หมายความว่าเวลาเราทำงานอะไรก็แล้วแต่ ไม่ว่างานเล็กงานใหญ่นะครับ สิ่งที่ต้องมีก็คือความรอบคอบนั่นเอง เพราะมันจะทำให้งานผ่านไปอย่างราบรื่นนะครับ แต่ถ้าเราไม่รอบคอบ เดี๋ยวมันก็จะมีไอ้นู่นผิด ไอ้นั่นมีปัญหาอะไรอย่างนี้นะครับ ก็คือจะมีเรื่องขาดตกบกพร่องอยู่เรื่อยๆ เพราะฉะนั้นความรอบคอบก็คือการวางแผน คิดแล้วคิดอีกว่าจะต้องทำอะไรก่อนหลัง 1 2 3 4 5 Every job requires carefully. ต่อมาครับ The thing you should control is your emotions. The thing you should control is your emotions. สิ่งที่คุณควรควบคุมคืออารมณ์ของคุณนะครับ หมายความว่าในช่วงใดช่วงหนึ่งก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นช่วงที่เราทำงานหรือขับรถ หรือทำอะไรอยู่ อารมณ์ของเราเป็นสิ่งสำคัญ เราต้องควบคุมให้อารมณ์ของเรานิ่งนะครับ คือถ้าอยู่บ้านเนี่ยแน่นอนอารมณ์เราก็ไม่ขุ่นมัว แต่ถ้าเราไปทำงานบางทีเราไปเจออาจจะเพื่อนร่วมงานหรือว่าเหตุการณ์ต่างๆ ลูกค้าที่พูดจายียวนกวนโมโห อันนี้เราก็ต้องควบคุมอารมณ์ของเราให้ได้นะครับ ต่อมาครับ Thing to be very careful about is your words. Thing to be very careful about is your words. สิ่งที่ควรระวังมากเกี่ยวกับคำพูดนะครับคำพูดของคุณหรือคำพูดของเรานี่แหละ เราต้องระวังให้มากๆนะครับ เพราะว่าถ้าเมื่อใดที่เรามีอารมณ์โกรธ เราก็อาจจะพลาดพูดอะไรออกไปที่มันไม่ควรพูด หรือพูดอะไรที่มันรุนแรงนะครับ ก็จะทำให้ปัญหาต่างๆที่ควรจะจบลงโดยเร็ว ก็กลายเป็นปัญหาที่ยืดยาวต่อไปไม่จบไม่สิ้นนะครับ Thing to be very careful about is your words. คำพูดของคนสำคัญมาก เพราะฉะนั้นเราก็ต้องระวังให้มากๆนะครับ พูดดีเป็นศรีแก่ปาก What should be cherished is love. What should be cherished is love. สิ่งที่ควรทนุถนอมคือความรัก อันนี้ก็ทุกคนน่าจะรู้ดีนะครับ เพราะว่าการที่เราจะรักษาความรักเอาไว้ให้ยาวนาน เราก็ต้องทนุถนอมเปรียบเสมือนดอกไม้หรือต้นไม้ การที่จะให้ต้นไม้งอกงามขึ้นมาอย่างสวยงาม เราก็ต้องทนุถนอมเลี้ยงดูคอยประคบประหงมมัน จึงจะออกดอกออกผลมาให้เราได้เห็นนะครับ ความรักก็เช่นเดียวกันนะครับ เราก็ต้องทนุถนอม What should be cherished? Cherished ตัวนี้ก็คือทนุถนอม หรือรักและใส่ใจนั่นเอง ต่อมาครับ What should always be developed is habit. What should always be developed is habit. สิ่งที่ควรพัฒนาอยู่ตลอดคือนิสัยของเราเนี่ยแหละครับ เพราะว่าถ้าเราไม่พัฒนานิสัย หมายความว่าเราไม่ปรับปรุงแก้ไข อะไรที่มันไม่ดี เราก็ต้องเลิกต้องอย่าทำนะครับ อะไรที่เราเห็นว่ามันดี เราก็ต้องพยายามทำอย่างนี้แหละครับที่เราเรียกว่าควรพัฒนาอยู่ตลอด โดยเฉพาะในวัยทำงานนะครับ จริงๆแล้วทุกวัยนั่นแหละ ควรพัฒนาตัวเอง หมายความว่าเรารู้อยู่แล้วนะครับว่าอะไรไม่ดีก็อย่าไปทำแต่สิ่งไหนที่ดีเราก็ต้องทำบางทีเราไม่ชอบ แต่ก็ต้องทำนะครับ Using your wisdom in the right way is good for you. Using your wisdom in the right way is good for you. การใช้ปัญญาให้ถูกทางคือสิ่งที่ดีกับคุณนะครับ ประโยคนี้ก็มีความหมายว่า หากเราใช้ปัญญาไปในทางที่ถูกที่ต้องที่ควร มันก็จะดีกับเรา มันเหมือนกระจกนะครับ ถ้าเรายิ้มกับกระจกกระจกก็ยิ้มให้เรา ก็ทำนองเดียวกัน ถ้าเราทำดีนะครับ ความดีก็จะกลับย้อนกลับมาหาเรา เพราะฉะนั้นทุกคนมีสติมีปัญญาอยู่แล้ว แต่ว่าจะใช้ปัญญาไปในทางไหนนั่นเอง ถ้าเราใช้ปัญญาไปในทางที่ผิด สักวันหนึ่งมันจะย้อนกลับมาหาเรานะครับ ต่อมาครับ Don't use ศรีธนญชัย wisdom. Don't use ศรีธนญชัย wisdom. อย่าใช้ปัญญาแบบศรีธนญชัย <laughs> อันนี้ก็เป็นประโยคตัวอย่าง ก็เหมือนกับว่าเป็นการเตือนให้ทราบว่าการใช้ปัญญาแบบศรีธนญชัยนั้นมันไม่ดี เป็นคนฉลาดมากๆ แต่ใช้ปัญญาไปในทางที่ไม่ถูกไม่ควรนะครับ ซึ่งในอนาคตมันก็จะเป็นภัยย้อนกลับมาหาตัวเรา จริงๆแล้วนะครับ ทุกคนที่โตมาในวัยทำงาน หรือปลดเกษียณไปแล้ว ก็ย่อมจะรู้ดีว่าสิ่งไหนถูก สิ่งไหนดี สิ่งไหนไม่ถูก สิ่งไหนไม่ดี ขึ้นอยู่กับตัวเราว่าจะทำจะเลือกทำหรือไม่ อันนี้ต่างหากนะครับ เป็นสิ่งที่สำคัญ ต่อมาครับ To love progress, you must develop both your intellect and emotions. To love progress, you must develop both your intellect and emotions. เนื่องจากว่าประโยคยาวผมก็เลยไม่ได้พิมพ์คำอ่านนะครับ พิมพ์แต่คำแปล แปลว่ารักความก้าวหน้าต้องพัฒนาทั้งปัญญาและอารมณ์นะครับ เราก็จะได้ยินกันบ่อยๆ ในภาษาย่อๆว่า IQ ดีนะครับ อย่างเดียวไม่พอต้อง EQ ดีด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องพยายามพัฒนาตัวเองในทุกๆด้านนะครับ เพราะถามว่าทำไมต้องพัฒนา ที่ต้องพัฒนาเพราะว่าต้องการความสำเร็จ ผมก็เชื่อว่าทุกคนต้องการความสำเร็จนะครับ วันนี้ก็จบลงตรงนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ช่วยกดติดตาม กดไลค์กดแชร์สำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามาชมใหม่นะครับ หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆลองฟังดูบ้างนะครับ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ